ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍດີພໍ່ຍ່າแม่ย่าสบายดีป้าลุงหมดสุผู้สุคน แล้วก็สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหมู่เพื่อนทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้มื้อนี้สาวลาวสิพาพี่น้องออกไปซอยเวียกอยู่ทางพู้นพี่น้องอยู่ทางอันประตูวัดผู้ประตูโขงผู้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นจัดงานบาสีสู่ขวัญให้แขกผู้มีเกียรติพี่น้อง แขกผู้ที่เพิ่นเป็นผู้นำในการสร้างทางในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็สาวลาวก็สิไปซอยเวียกเพิ่นสาวลาวก็กำลังสิไปไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลย อยู่ทางผู้ว่าสิคึกคื้นปานใดพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันน้องสาวลาวก็กำลังสิไปทางหม้องที่ได้ยินเสียงเพลงดังคึกคื้นอยู่พู้นแหละ
นางเอ้ยกันลองโทรมาขึ้นเลยอันว่านี่บ่เตืองก็ติ้งได้ตั้งแต่ใบนางเอ้ยอ้ายอยากเมืองบ่แพ้แล้วบ่มีเฮือนสะแวสาวสาขึ้นเลย
ทางด้านนี้ก็สิเป็นบรรดาพวกเอื้อยเลี้ยงพี่น้อง อยู่หลังบ้านอยู่หลังครัวเด้อนี่เด้อบรรยากาศตอนนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นปลาเผาพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปลาเผานี่ปลาคอเพิ่นเผาเอาพี่น้อง อันนี้บรรยากาศภายในครัวพวกเอื้อยเลี้ยงนี่
ได้หู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ตอนนี้พิธีกำลังผูกผูกแขนพิธีสู่ขวัญก็กำลังสิเริ่มจัดขึ้นพี่น้องอันนี้
เออ มีความรู้สึก
กำลังสิฮอดเวลา
ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่
ตอนนี้ก็ กำลังกะเกียม
ผ่านมาบ้านพวกเขา
อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้
ได้ตกลงสร้างทางเป็นตรงภายในบ้าน
อ
ขึ้นซึ่งได้ลงมือสร้างนับแต่วันที่เก้าเออวันที่เก้าเดือนสองสองพันสามเนาะปีกว่าเออสิบหกเดือน
เอตอนนี้บรรดาแขกผู้มีเกียรติเพิ่นก็กำลังนั่งรอ
ในช่วงเวลาการก่อสร้างนี่ก็เออบ่มีหลายเอื้อยหลายน้องเนาะได้ประกอบส่วนขึ้น
มืดเลย ภาพก็สิบ่จะบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้
ประกอบส่วนขึ้นเนาะอยู่ภายในและต่างประเทศเนาะตัวนี้มาเลเซีย
อ
อ่ะขอโทษขออภัยในบ้านเพื่อนอ่านเพื่อนเป็นตัววัดหลายผู้ขากับอ่านที่ได้ออก ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาว่าเพิ่นก็ได้เออบ่เป็นหยังตัวนี้เนาะ เออเอา อันนี้รายชื่อผู้บริจาคสร้างทาง
อันนี้ก็สิเป็นบรรดาแขกผู้มีเกียรติพี่น้องที่เพิ่น
เป็นตรงขึ้นในวันที่เก้า เดือนสองสองพันสิบเอ็ดเนาะ
นำพาสร้างทางบ้านสะคึนใต้หั้นแหละ
เออสองพันสาม มีหนึ่งยาพอสำลงเป็นแม่เฒ่าลักไส้เป็น เป็นตัวตั้งตัวที่ออกก่อนปลุกระดมเนาะทางภายศาสนาทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาเออเพิ่นได้ปลุกระดมเนาะยาพอสำลงนี่ก็ ห้าล้านเจ็ดแสนอีกเออ ต่อมาแม่ยาสีหานี่ล้านแปดแสนสาวพันกีบ บาทนี่เงินแผ่ในวัดนี่หนึ่งล้านแปดแสนหกสิบเจ็ดพันกีบ ต่อมากับนางผู้คงผู้คงใช่ไหมลูกเนี่ยลูกอาลูกทงเนาะตัวนี้ เออซองเป็นซองตัวนี้ซองมาแต่ไทยนี่สองพันสี่ร้อยบาท เออนางรับ ร้อยบาทนางติ๋มสองพันห้าร้อยบาท นางนี่ อ่าร้อยบาทรวมเป็นเงินหาพันหนึ่งร้อยบาทตัวนี้เนาะ ต่อมากับแม่มั่งกับเจ็ดแสนกีบนางกีบกี่น้อยกี่กีบกับเจ็ดแสนกีบ ท้าวเขียวโดยสารและโดยสารผ่านมาผู้ชมพ่อกะบริจาคแสนกีบ ย่าพอสอนพนอยู่ ครอบครัว ท่านลิศขบดสามแสนห้าสิบพันกีบ ต่อมาครอบครัวแม่เฒ่าซ้ายสามแสนกีบ ต่อมาพอ ย่าพอคำพงเนาะบ่เพิ่นนิพ อันนี้ผ่านแต่มรณภาพไปเนาะสาม หกสิบพันกีบไหนพอคำพงนะเออหกสิบพันกีบท่านทองศาสโน ท่าโพท่าโพท่านทองท่าโพ แสนกีบ บ้านนี้ต่อมาค่ะท่านเหลื่อมยองวงสิทธิเนาะสี่ล้านหกแสนแปดสิบพันกีบเนาะของท่านเหลื่อมยองวงสิทธิผู้เป็นแม่เฒ่าลักไซผู้เพิ่นขนขวย
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่านรายชื่อของผู้ที่มาบริจาค
มา เนาะให้แก่บ้านของพวกเขาเพิ่นก็มีอยู่สี่ล้านหกแสนแปดสิบพันกีบ
สมทบสร้างทางนั่นแหละพี่น้อง
ร้อยเหรียญที่มันต่างประเทศตัวนี้เด้อเออนางสมบูรณ์สิงห์ซอยแก้ว เออสุข ต่อมาครอบครัวภาษีสามสิบเหรียญครอบครัวนางบัลลังก์ร้อยเหรียญ ต่อมาครอบครัวฐานสีบุญเฮืองโกศลสามล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ ต่อมาฐานแสงสักดา พบชีวร พร้อมด้วยฐานคำพูนางคำพูปูนหนึ่งตน ต่อมานางกุ้งลูกของป่าโฮมนกกระปูนหนึ่งตน ต่อมาครอบครัว นางอนิสา กระปูนหนึ่งตน
บ่ทันได้ซื้อปลาหนึกซ้ำทันแต่ได้ซื้อ
ต่อมาทานทุตี
บ่ทันได้ซื้อปลาหนึกได้แต่ซื้อมาแต่หนัง
ทานทุตีลูกแม่ยาทองหมื่นเนาะกระปูนหนึ่งตน
มันฮ้อนมันตัดไปแล้วมันแปลกินนี่
อ่าลูกเคยอีลุงเวทตัวนี้ก็แสนห้าสิบพันกีบ ต่อมาก็แม่ย่ามักนิวัน ยู เอส ตัวนี้เนาะแม่ย่ามณีวัน ยู เอส มณีวันคือที่เป็นธานาบุตรเด้อตัวนี้แม่ย่ามณีวันนี่ธานาบุตร ยู เอส เอ ร้อยเหรียญ อ่าทานมากับทานแสงเพชรเจ๊น้อยเฮาอยู่ซุยเฮานี่ระบายเฮานี่ปูนหาตูนเด้อเจ๊น้อยอยู่ซุยเฮานี่ ต่อมากับครอบครัวนางกู ครอบครัวนางวันทาครอบครัวแอน้อย วันนาแอน้อยกระปูนหนึ่งตูนเนาะสามครอบครัวประกอบส่วนช่วยกัน ต่อมากับแม่ย่านุลิต ยู เอส เอ หนึ่งล้าน นี่เนาะแม่ย่านุลิตธนบุตรตัวนี้เนาะหนึ่งล้านกีบ ต่อมาครอบครัวนาง โบ ต่อมาครอบครัวเท่าคำบุญนางเมฆกันหนึ่งตน ต่อมา ครอบครัวนางมก ป้าหวานแต่ว่าตัวนี้ หนึ่งแสนกีบ ต่อมาครอบครัวเท่ามีแมวเจมี ปูนหนึ่งตน
สาธุสะมันตาจักวาเรสุอัตราคัสสันตุเทวตา
บาสีผูกแขน ผู้ใหญ่ผู้ที่เพิ่นนำพาสร้างทางหั้นแหละ
สัทธัมมังโมนิลาสัสสะสุนันตุสักขโมขะทัง สักเคกาเมจารุเปคิริสิขารตเตจันทลิเก วิมาเนทิเปราเถตาคาเมตารุวนาคาเนเคหะวัตุมิเกเต พมมาจายันตุเทวาสาลทะละวิสเมยขะคันธปานาคา ติสันตาสันติเกยังโมนีนวัจนังสาทโวเมสุนตุ นี่แล้วมือนี่มืองามนามดีวันดิถีขึ้นปีใหม่ พวกโมขน้อยชาวบ้านสะขึ้นใต้ทุกตัวนาได้พ้องเพียงกัน ตั้งผ้าควันขึ้นเพื่อทำลาบาสี ให้แขกอ้ายเอื้อยน้องทุกตัวนาพร้อมด้วยชาวบ้านสะขึ้นใต้ เอ้ชาวซ่อนสมเสื้อนางหลวงขวัญเกือเจ้า อย่าได้ไปสมดวงดอกไม้ในคงเขาทำแอนขวัญเกือเจ้า อย่าได้ไปแล่นเล่นน้ำสร้างมูงาขวัญเกือเจ้า อย่าได้ไปแล่นเล่นน้ำปลาหมูใหญ่ขวัญเกือเจ้าอย่าได้ไปสอบใส่สมชื่อต่างเมืองว่า มาเยอะขวัญเอ้ย ผูกแขนเอาเจ้าผูกน้ำซ้ายขวัญพวกทานมาเด้อ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังผูกแขนให้แขกผู้มีเกียรติอยู่พี่น้อง
ขน่อยเด้อ
หลังจากที่
ผูกน้ำขวาให้ขวัญ
จบพิธีสู่ขวัญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พวกทานเต้าให้พวกทาน
เพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังผูกแขนอยู่พี่น้องเอ้ย
มีเข่าล้นสู่เหนือเมียเด้อขน่อยเด้อ เออคันผู้บ่ทันมีเมียก็ให้ได้มีเมียผู้ดีผู้งามหนุ่มน้อยเด้อเออ เอาคันผู้เป็นผู้แส่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเนาะเออคันเด้อขน่อยเด้อ เอาให้มี
อ่าสอบสองสอบบ่เป็นหยัง
นางพรสวรรค์ลูกนางนุ่งดีนี่ฝากมาล้านหนึ่งและให้ใส่หนทางนี่ห้าแสนให้โม่ให้ยาคูแอนั่นห้าแสนช้าง
เราสิสร้างห้องน้
ช้างช้างวิทย์ห้องน้ำเออเออเออเด้อนูริ
จ้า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  คุณจะมอบให้คุณเนาะ
เออสิสิสิเออ
เออต้นมอบให้เพิ่น
อ่านี่มี
ไปวางงานงาน
ให้ยาคู
ขอบ
ปูนก็ได้
แอ
นั่งนั่งพอนแล้วก็ลูกนั่งดูดิ
นางพรสวรรค์ธนาณบุตร ลูกมันยาลูริ เออบอกแน่พรสวรรค์ธนาณบุตร ลูกมันยาลูริ ลูรินั่นแม่เพื่อนหันเพื่อนมอบไปแล้วล้านหนึ่ง เอออันนี้หันเพื่อนเงินล้านหนึ่งเออลูกนุลิดนางพรสวรรค์ชื่อมันนั่น
พรสวรรค์
ห้าแสนบ่
ห้าแสนหนึ่งสอง สามสี่ห้าเอออันนี้สิสิเอาเข้าห้องน้ำให้ยังกูแอมันฝากมาล้านหนึ่ง
อันนี้ด้วยบัลลังก์ครอบครัว มาโมผักมาโมอีกร้อยหนึ่ง
มันลัง
เออ ครอบครัวของเพิ่น ฝากมาโมอีกร้อยดอลลาร์ ส่งมาใหม่ได้เนี่ยฮะเป็นตัวเก่าตัวใหม่
เก่าเออเออเออยังสิเว่าอีกดอกมันยังหลายเออเออได้เออ มอบเลยเด้อลูกเด้อ นุลิดเด้อนางพรสวรรค์เด้อแม่เฒ่าเอามามอบเลยเด้อลูกเด้อ สุเจ้าก็สุขกายสบายใจเด้อลูกเด้อปีใหม่เด้อ
ปีใหม่เจ้าโชคดี
ให้โชคให้มาให้โชคให้ลาภเด้อ
ใจเด้ อดีมีแฮง
เออเจ้ากะให้หายพยาธิโรคาเด้อนุลิดเด้อนะสาวกะสิลงไปแก้ให้ พระพุทธรูปใหญ่ แล้วแล้วปีใหม่ก่อนสิลงไปแก้เด้อลูกเด้อเจ้าออกแต่อัน
พันพัดห้า
โรงหมอแล้วไม่เฒ่าดีใจ
ยังพัน
เนาะกระปูนหนึ่งตน
มาฮอดนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหล้วพี่น้อง
ต่อมาประธานผลสนั่นหีปูนเฮาเนาะก็มีปูนหนึ่งตน
มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้ อ สำหรับงานบาสีสู่ขวัญมื้อนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้
ต่อมาประธาน สิงเออท่านสิงกระปูนสิบสองเนาะ
พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง
เออต่อมาประธานนางพรสวรรค์ ลูกของแม่ย่าโนริต ยู เอส เอ เนาะเออก็ประกอบส่วนอีกห้าแสนกีบเนาะเออนางพรสวรรค์
สบายดี
ธนบุตรลูกของแม่ย่าโนริตเนาะเออก็ห้าแสนกีบ ต่อมาครอบครัว อ่าแม่บัลลังก์ เนาะลูกของพ่อเฒ่าหนึ่งของเฮาก็ต่อใหม่เด้อนี่เออมีปัจจัยอยู่ร้อยดอลลาร์ร้อยเหรียญเด้อเออแม่บัลลังก์ ยู เอส เอ เนาะจุกรที่กัน อ่าโมทนาทานนำเฮา
สบายดี